เ,เป็นคลุลห,หัวจ้องนะครับคาะเดี๋ยวขึ้นจ้องเนาะเพราะว่าสั่งร้องในไม้หนาเราเนาะสั่งร้องในไม้ไหนะอ่ะครัาคาะกเดี๋ยวคืนจ้องกนะันเนาะเจลวทุนจ้อง ี่น้องเขาตีเขาแตกนะเนาะตีเขาแตกได้เอาไว้จ้องกันจังโคหักโคหามาเนาะเอาไว้จ้องกันนะเนาะกันเสร็จแล้วขึ้นไปจ้องกันนะเนาะเสร็จแล้วขึ้นไปจ้องกันไปอยู่เราไหมเปล่อมา ก็จอยกันนะเอาโคหักโคหามเนาะหักโค้หามได้ดีในสาราเนาะหือว่าหลังสลอดได้เนาะหลยจากนั้นก็จี้จี่เนามาจงะเนาะก๊ากาก๊ามาจับขั้วเบิ้ลได้กันนะจัากจตีขบวนบ้สั่งล่องสมาต่อฮะเนาะ มาจ <mid lasting, S 1> ้เม um ืองะเนาะมาจเมืองเปิดทลาเนาะเปิดลาราสมีละครับอเปิดธลาเนาะก็เป็นเดี่หวือควบจำพอพอเนาะอ่าะเป็นสาฮะอ่านะเป็นสาฮะเนาะ แม่มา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 ตักกเหนาะขกคืเอเนื่อเจ้ากันที่ผ่ากันเลยก็อายผ่ากันเนาะเปคืนกว่าคุป้คุโป้ในม,มัดเดมัดเดกิบแบนเนาะจอมเ็กิแบเนาะก็ผ่ากันแลวก็เอาผ่ากันเนาะางเบี้ยวผ่ากันเลยก็อกอกเกอาผ่ากันขึ้นกว่าะเนาะมอดำกั